สวัสดีเพื่อนพี่ตอนเช้านะครับ ผมส้มจี๊ดเก้าธันวาครับ นี่ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ ของขุนพลนักปั่นสุราษฎร์ธานีนะครับ ก็ออกปั่นจักรยานถนนสายจักรยานสุราษฎร์ธานี เป็นถนนสายจักรยานที่มีระยะทางนะครับหนึ่งรอบสามสิบห้ากิโลเมตรนะครับ เราก็ปั่นกันทุกวันนะครับทุกวันนะ เราก็จะไปกลุ่มหน้านะครับกลุ่มหน้านะครับ อันนี้น้องอิ๋วนะครับน้องอิ๋วนะครับ น้องอิ๋วนะครับ วันนี้ก็ นักปั่นก็มีหลายกลุ่มนะครับเมื่อกี้ผมมาช้าเพราะว่าเอ้ยผมไม่ได้มาช้าแล้ว ผมไปส่งพี่สรพจน์ที่บ้านมานะครับ น้องอิ๋วนะครับ เดี๋ยวเราไปไล่ดูกลุ่มหน้าแล้วนี่น้องอิ๋วนะครับ เดี๋ยวเราไปไล่ดูกลุ่มหน้าแล้ว ดูกลุ่มหน้าครับกลุ่มหน้า กลุ่มหน้านี่กำลังฟัดกันดุเดือดอยู่นะครับ ไปดูกลุ่มหน้านะดูกลุ่มหน้า ไหนกลุ่มหน้าครับ ระวังจักรยานช้าซ้ายนะ จักรยานช้าซ้าย อ่า ตอนนี้เราถึงป้ายปตทวัดปิงนะครับ ตอนนี้ตั้งความเร็วอยู่ที่สี่สิบเจ็ดนะครับ ลำหน้าความเร็วสี่สิบเจ็ดนะครับ <laughs> นับสายเสมอนะนับสายเสมอนะ ลากอยู่ นี่ฟัดฟัดกันอยู่สามลำนะครับตอนนี้นะครับ มีน้องกันนะครับ นัดสายเสมอนะครับแล้วก็น้องโจนะครับ ฟัดกันอยู่สามลำนะครับน้องตูก็ลากอยู่นะครับ ลากอยู่ความเร็วสี่สิบสองนะครับ ฟัดกันไกลเกินนะครับพอฟัดกันไกลเกินปุ๊บแรงก็จะหมดนะครับ พละพละพละกำลังก็จะหมดนะครับพละกำลังก็จะหมดนะครับในนี้นะสายตำรวจก็ลาก อันนี้ความเร็วก็อยู่ที่สี่สิบนะครับวันนี้ความเร็วต่ำนะครับ จักรยานช้าสาย <laughs> เนี่ยพี่ๆเรานะพี่ๆเรานะนี่พี่ๆเราพี่ๆเราทั้งนั้นนะครับเนี่ยคุณคนนักปั่นสุราษฎร์หมดนะครับพี่ๆเรานะครับ ก็ออกปั่นกันทุกเช้านะครับ โอ้ น้องกันเข้าเส้น น้องกันเข้าเส้นที่ความเร็วห้าสิบสองนะครับ ห้าสิบสองนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่นะครับที่เข้ามาติดตามรับชมการถ่ายทอดสดครับการปั่นจักรยานของขุนพลนักปั่นสุราษฎร์ธานีนะครับถนนสายจักรยานสุราษฎร์ธานีนะครับแล้วพบกับผมใหม่นะครับส้มจี๊ดเก้าธันวานะครับในปั่นทุกที่ที่มีทางครับขอบคุณครับ